สวัสดีครับ ผมชื่อคิม B ศูนย์ เก้า อยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หัวข้อที่ผมจะมาพูดก็คือนวัตกรรม นวัตกรรมเป็นกระบวนการที่ช่วยให้สังคมเติบโตเจริญรุ่งเรืองด้วยนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้น โดยการพัฒนาสังคมด้านนวัตกรรม เน้นไปที่ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่เชื่อมโยงกับเทคโนโลยีทุกๆด้าน ของชีวิตประจำวัน เช่น การสื่อสาร การให้ความรู้ การทำธุรกิจ หรือการเกษตร ซึ่งนวัตกรรมมีบทบาทสำคัญ การสร้างสรรค์และนำเทคโนโลยี ช่วยแก้ไขปัญหาในสังคม โดยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพิ่มคุณภาพชีวิตของทุกๆคนได้ เช่น หนึ่ง การสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ สอง การปรับใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ สาม การสร้างสภาวะสนับสนุนนวัตกรรม เป็นต้น ซึ่งการพัฒนาสังคมด้านนวัตกรรม มีประโยชน์ในหลายๆด้าน เช่น การเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ การสร้างงานและโอกาสใหม่ๆ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองให้กับคนในสังคมอย่างยั่งยืน และผมขอฝากช่องทางติดตาม ในคอนเทนต์ สามสิบ Day Challenge SBAC Social Change และช่องทางด้อม ไอ จี TikTok ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ